ครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศ มาส่งของพี่น้องมาเที่ยวนำพร้อมเลยมื้อนี้มีบรรยากาศสวยๆให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง มองเบิ่งเรือ เรือประมงพี่น้องน้ำลงครับ จอดอยู่ข้าง ข้างฝั่ง ตอนแรกก็ออก หาปลาครับ ชาวประมง บรรยากาศสวยงาม โบสถ์โบสถ์อยู่ติดกับแม่น้ำทะเล แล้วก็มีภูเขานำพี่น้องนี่ภูเขาสวยๆเลยนี่ สวยงามบรรยากาศ เย็นสบายเลยวันนี้บ่มีฝนพี่น้อง โอ้อยู่ข้างล่างคือสิเย็นดีเนาะครับเนาะพี่น้องบรรยากาศ สวยงามมากเลย หาดูที่ไหนได้ มาชมเลยครับพี่น้อง สะพานแหลมสิงห์ นี่ครับพี่น้อง สวยๆเลย คลิปนี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้นำแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อกดติดตามนำแหน่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ